CaptainCards ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เพียรเองครับ
พี่ปิ้นครับ
อ่ะ ก็อยู่กับ deck battle กันเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
วันนี้พี่ปิ้นเอา deck อะไรมานำเสนอครับ
เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีคน request มา
ใช่เหรอ
อ่าใช่ใช่
อ่า ตัวอะไรอ่ะ
ตัวขวัญใจของใครหลายๆคนครับ เก่งก้า อี เอ็กซ์
อ่า เก่งก้า อี เอ็กซ์ ตัวนี้เหมือนผมเคยทำข้อมูลมันอยู่
ใช่แล้ว ใช่ใช่ตัวนี้
แต่ว่าจำไม่ได้เราทำอะไรได้บ้าง
<laughs> ก็เดี๋ยวรู้
อ่า โอเค วันนี้ผมเบื่อดอน ตอนนี้เล่นสลับแบบอุดกีฬากับดอนก็ยังเล่น meta กันอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ไม่ใช่พีเอสดอนแล้ว เห็นมีคนทักด้วย
ใช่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 
เล่นเด็กแปลกปุ๊บเปลี่ยนเลย มีคนทักเลย
แล้วการ battle จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันสักนิดนึง
<laughs> ได้เลยครับ
อ่าคลิปช่องเราจะได้อยู่บน feed YouTube ของทุกคนนะครับผม
ใช่ครับ
ไปลุย
ลุย
โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาตัดสินกันว่าใครจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลังครับผม พี่ปิ้นเลือกมาเลยเอาอะไร
เลือก หน้าปิกาจู
หน้าปิกาจูก็คือคู่จุ๊บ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 ปั๊บ
ใช่
โอ้โห เด้งกลับมาหน้าเลย เลือกเลย
เริ่มหลัง
เริ่มหลัง
ใช่แล้ว
ทำไมวะ เริ่มหลังกันทุกคนคืออะไร
<laughs> เด็กนี้อยากเริ่มหลัง
โอเคครับผมเริ่ม
โอเคครับ
battle ครับ อาซิอุสวี
โกส
โกสโอเคเขาจะจั่วการ์ดหนึ่งใบเราเป็นอาเซอุส turn แรกนั้นเล่นได้เยอะมากครับ ลงบิปป้ามาที่ bench
ติกกี้ผ่าน
ติดพลังงานครับเจ้าอาเซอุสวี
<laughs> เข้าเธอไปบินจบการ์ดหนึ่งใบครับ โอ้โห ฟูสุดๆ ใช้นี่ก่อนเลยครับ เปปเปอร์เลยครับอ่า
อ่า
หาหนึ่ง item หนึ่ง item ติด Pokemon ขึ้นมือ
ได้ครับ
นี่ไง เริ่มหลัง
อ๋อ โอ้โห ดิสโว
<laughs> เลือกเป็นโปรฟินมิตรภาพกับ machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับ
ครับผม
จากนั้นผมใช้โปรฟินต่อเลย
อ่ะ
เลือก Pokemon พลังชีวิตไม่เกิน เจ็ดสิบ ที่เป็นพื้นฐานลง bench ได้เลย สองตัว เลือกเป็นโกสกับบิปป้า
อ่า
อ่า ยังไม่จบยังไม่จบ
ง่ายๆ ยังไม่จบอีก
โปรฟินอีกที <laughs> เลือกเป็นโกสกับโฮชิกะริสึนี่
อุ้ยอุ้ยคู่หูเรา
คู่หูมาแล้ว
ยืมยืมใช้ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ ตั้งเอง ตั้งเอง
โอเค
จากนั้นผมติดพลังงานพื้นฐานให้เจ้าโกสครับ
ครับ
ติด machine ท่าต่อสู้ Evolution
ครับ
เนี่ยทำได้แค่นี้แหละ
ครับผม
โจมตีเลยครับ เลือกท่าโจมตีนี้ machine ท่าต่อสู้ Evolution เนี่ยบอกว่าพอติดให้ Pokemon อ่ะ Pokemon จะจะได้ท่าโจมตีนี้มา
อ่า
ใช้ท่า Evolution บอกว่าเลือก Pokemon บน bench เราสูงสุดสองตัว แล้วก็ search ร่างโวจาก deck อะมาโวเลย
ครับผม
อ่ะผมเลือกเป็นโกสกับบิปป้า
ได้ครับ
ก็จะโวบิปป้าเป็นบิดารุครับแล้วก็โวโกสเป็นโกส
ครับผม Ghost ใช่
<laughs> ก็มันก็โกสเหมือนกันแค่มีทอทหารการัน
อ๋ออ๋อ Ghost โอเค ใช้ได้
<laughs> จากนั้นเมื่อจบ turn ไอ item เนี้ยก็จะหลุดลงกองทิ้ง
อ่ะ โอเคครับ
แล้วก็ผ่านเลยครับ
เข้า turn พี่เอสจั่วการ์ดครับผม เกือบไปแล้วนะ นี่คือใบที่จั่วได้ ถ้าผมติดนี่คือเมื่อกี้ดิสโบได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
จั่วได้ขึ้นมา อุ้ย
<laughs> แล้วอยากจะบอกว่าแกไม่ได้ด้วย
วิวัฒนาการอาร์ซี วี เป็น อาร์ ซี วี Star ครับผม
ครับ
เราควรจะนันจโมก่อนแล้วค่อย V Star ถูกป่ะอ่าใช่ต้องนันจโมก่อน V Star ครับผม
ใช่ครับ
เพราะงั้นใช้ support เลยครับนันจโมครับผมอ่าเอาการ์ดบนมือทั้งสองฝ่ายสลับกลับเข้าใต้กองแล้วก็จั่วตามไพ่ครับผม
ครับ โอเคครับ โจคนละหกใบ
หกใบ double turbo ครับผมนี่ติดให้กับเจ้าอาร์ซิอุสครับ full สุดๆ
โดนแล้ว
full จริงเนี่ยแค่นี้แหละหมดละเล่นยังไงให้มือหมดเลย
<laughs> ต้องกด star แล้วพี่เอส
ไม่อยากรีบกดเลยอะถ้าผมกด Star ครับผม Star Burst เปิดการ์ดที่ชอบสองใบขึ้นมือครับผม
ครับ ครับ
search ไงดี search มาเป็นโฮชิกะริสุกับบิดารุจะได้จั่วเพิ่มห้าใบอะ <laughs> ลุ้นในลุ้นอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> ผม search เป็นสองใบนี้ครับผม
ครับ
อ่าใบแรกผมใช้ก่อนเลยครับผม Nest Ball ครับผม search Pokemon พื้นฐานลงเป็นครับ
ครับ ครับ มาแล้วกิราติน่า
โฮชิกะ
<laughs> อยากใช้นี่เอามาเลย
ไม่เป็นไรเอากิราติน่าวีแล้วกันครับ
ครับ
มาตีเอามาตี
ครับ
อีกใบหนึ่งก็จะเป็นเจ้าบิดารุครับผมวิวัฒนาการไปเลย
ครับ
ผมลงเรเดียนเชอร์ไนท์ลงมาที่ bench ครับผม
ครับ
เออแต่ตัดถูกแล้วครับผมเพราะว่าผมจะจั่วครับผมบิดารุครับผมฟันหน้าทำงานมือมีสี่ใบจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เพราะต้องจั่ว ครับ
ชวบอุ้ยผมจั่วได้ Nest Ball อีกใบนึงครับก็กดเลยเออโฮชิกะริสึมา
นี่ไงได้แล้วโฮชิกะริสึ
ผมเลือกมาเป็นเจ้าโฮชิกะริสึครับผม
ครับ
จากนั้นผมโจมตีเลยครับผมให้ตัดทำไม <laughs> Trinity Nova ครับผมสองร้อย damage มี double turbo energy อยู่ครับจะลดไปยี่สิบจะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ damage ครับผมจากนั้นนำพลังงานพื้นฐาน
เอาเอาเอาไม่รอผมอ๋อไม่รีบมา
<laughs> โอเคหลังจากนั้นเก็บเอาพลังงานพื้นฐานมากสุดสามใบครับมาติดให้ Pokemon V ตามใจชอบผมก็เลือกมาเป็นแบบนี้ครับพลังงานหญ้าสองใบกับพลังงานจิตสองใบครับผมติดให้กับเจ้ากิราติน่า
ได้ครับ โอเคครับ
V เลยครับผมนี่ที่มาของกัน
โอเคครับ โกสหมดสภาพ แย่แล้วผมไม่มีพลังงาน
ผมหยิบการ์ดรางวัลหนึ่งใบนะจ้า
โอเคครับ ผมเอาโกสขึ้นไป
ครับผม <laughs> กดถือ
เข้า turn จบการ์ดหนึ่งใบครับ ใช้ก่อนเลย ป๊อปฟินมิตรภาพอ่าใบที่สามแล้ว
โอ้โหใบที่สามนะ
เลือกมาเป็นโกสกับบิป้าอีกตัว
โอเคคุณจะจั่วกี่รอบเนี่ยโหดมากจั่วรัวเกิน
จั่วรัวๆ ประเด็นคือผมแย่แล้ว
ทำไมครับ
ผมไม่มีเกงก้าบนมือ
ใช่เหรอหาดิโฮชิกะริสึ
ใช่ ตอนแรกมันก็มี ตอนแรกมันก็มีแหละ
หายไปไหนอะ
โดนมันจะโมเข้าไป
<laughs>
ถ้างั้นผมหมั่นไส้ผมใช้นี่ก่อนเลย แคชแฮมเมอร์
โอ้ใส่ของแบบนี้ด้วยเหรอทำไมอะ
ทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าเอาหัวทำลายนิจี้หนึ่งใบบนสนาม ห้าเบิร์นจี
โหคุณทำอะไรลงไป
หรือผมจะเล่นแบบนี้ดีนะ
เล่นแบบไหนอะ
เพื่อที่เราจะได้หาเจ้าเกงก้า ผมใช้การ์ด support เลยครับ
ยังไงครับ ครับผม
เสน่ห์ของซากากิครับ ใบนี้บอกว่าเลือกการ์ดพลังงานที่ติดอยู่กับบน Pokemon ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งลูก คือเลือกใบนี้ครับ อ่ะนำกลับขึ้นมือฝ่ายตรงข้าม
ครับ
หลังจากนั้นผมติดพลังงานหนึ่งใบจากมือให้เจ้า Pokemon หนึ่งตัวบนสนามผม
โอ้โหด
ที่เป็นตำแหน่งต่อสู้เหมือนกัน
อ่า
ผมติดพลังงานปกติ
โอ้โหสองจี้ทันที
จากนั้นผมใช้โฮชิกะริสึเลย
เก็บก่อนเลย
ซุกซ่อนในลัง
โอเค
เพราะตอนนี้มีมันไม่มี
โอเค
เก็บการ์ดเป็นมือทั้งหมดเข้าใต้กองครับ แบบสุ่ม
ครับผม
จนหนึ่งใบ
ได้ครับ
ฮึบ
ก็ไปต่อคอมโบครับยับ
บิดารุครับฟันหน้าทำงานจั่วให้มือเป็นห้าใบ
ครับผม ได้เลย
ผมวิวัฒนาการโกส เป็นเกงก้า อี เอ็กซ์ เลย
ได้ครับ อุ้ยเท่าไหร่เนี่ย
ตัว สามร้อยสิบ
สองร้อยบวกเข็มขัดตายนะตายนะเฮ้ยโอเค
ไม่เป็นไร ตัวนี้มีความสามารถก่อนเลยครับ เขาบอกว่าคำสาปกัดกินนะครับ
ครับผม
ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้าม ติดพลังงานจากบนมือให้ Pokemon หนึ่งตัวบนสนาม
อ่าฮะ
ตัวนั้นจะเจ็บยี่สิบ
อ่าเหมือนหนองน้ำปักอ้า
อ่ะปากว่างใช่คล้ายๆกัน
อ๋อ โอเค
อันนี้บอกว่ามีท่าโจมตีครับ Trick Step ครับ
ครับผม
บอกว่าหากต้องการเนี่ย เมื่อโจมตีไปแล้วนะจะทำหนึ่งร้อยหกสิบ damage แล้วก็เลือกย้ายพลังงานหนึ่งลูกไปติดให้ตัวอื่นบน
อ่า
bench เขา
โอเคผมไม่มีแล้วขึ้นหมดแล้วผมขึ้นหมดแล้ว
อ่าผมวิวัฒนา Ghost ตัวนี้เป็น Ghost อีกตัว
กด <laughs> ชอบมาก
มือพีเอสสองใบ มีพลังงานใบหนึ่ง
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ
เออก็ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้
อ๋อ
แต่ตัวนั้นน่ะมี
double double turbo เออ
มีเข็มขัดแต่มันจะ
แต่ผม search ไม่ได้ไง
หมดสภาพไง
ผม search ไปแล้วไง ลองวัดใจ
ถ้างั้นผมผมเล่นอย่างนี้เลย
ยังไงครับ
Counter Catcher
โอ
เอาเจ้าบีดารุมาเลย
้ จะทำแบบนี้หูมือ
แต่ว่าถ้าวิวัฒนาการตัวนั้นแล้วมี Maximum Belt ผมหมดสภาพเลยไง
อ่าครับผม ก็วัดใจ
ก็วัดใจ
ไม่ตีเหรอ
ตีสิ
โอเค
จากนั้นผมโจมตีเลยครับ Trick Step หนึ่งร้อยหกสิบ damage
ร้อยหกสิบ damage ครับผมเบียร์ลุหมดสภาพคุณชอบมาเล่นเบียร์ลุผมนะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ได้การรางวัลหนึ่งใบครับ
ผมนำโอ้โห ไอ้นี่ตีไม่ได้ด้วย ผมนำกิลาติน่าวีไปแล้วกันครับผมขึ้นไปเลยเข้าเริ่มจั่วการ์ดครับ
โอเคครับ
โอ้โห
หมดสภาพไหม
ไม่น่าหมดละ
ซุกซ่อนในรังจั่วได้เข็มขัด ตีมือเลยนะ
Double Turbo Energy ติดให้ก่อนครับจากนั้นผมใช้
เจ็บยี่สิบ damage
โอ้
ด้วยความสามารถของคำสาปกัดกิน
โอเคครับผมยี่สิบ damage
อ่าถูกต้อง
แล้วก็ใช้ Nest Ball ครับผม
บิบ
เอามิปป้าออกมา โอ้ย จากนั้นผมใช้
คำสั่งบอส
ก็จริงนะพูดถึงอะ support เลยครับผมคำสั่งของบอสเอาบิดาลุมาโมโห
ไม่ตีแล้วตัวใหญ่
คุณมาทำร้ายตัวเล็กของผม
ทำไมเป็นคนแบบนี้นะ
ตาหน้าผมผมยังต้องเก็บมือนี้ไว้อยู่เพราะงั้นยังไม่กดอะไรทั้งนั้นครับผมโจมตีเลยครับผม
ครับ
ฉีกกระจุยร้อยหกสิบ damage
damage เท่ากันด้วย
หมดสภาพใช่ไหมหมดสภาพใช่ไหม
มีแต่รู้หมดสภาพครับ
หยิบการรางวัลหนึ่งใบครับผม
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ผมเอา
แต่คุณตั้งไปก่อนแล้วไงตัวหนึ่งอะ
เอาเก่งกล้าขึ้นไป
ครับผม
อ่าโอเคเข้าเดี๋ยวผมจบการ์ดหนึ่งใบปึ๊บติดพลังงานก่อนให้เจ้าโกสเถอะ
ครับผมก็
เราจะพยายามเรียกชื่อนี้มันต่อไปไหม
โอเคโอเคก็เถอะ
support เลยครับ
แรปเปอร์ผมก็วูไปจะรู้ได้ดิ
เปเปอร์ครับ อ่าหาหนึ่ง item หนึ่ง item ติด Pokemon
ครับผม
เลือกเป็น Hyper Ball กับหินปิดผนึกพงไพรครับ
โอเคครับ
จากนั้นผมใช้ Hyper Ball เลย
อ่า
ทิ้งเป็น machine ต่อสู้ อีโวกับสับเปลี่ยน Pokemon
ครับผม
หา Pokemon หนึ่งตัวครับ
ก็คงจะเป็นเจ้าโกถึอีกตัวหนึ่ง
ฮะไม่ไม่มีแล้วบิดารุ
<laughs> อ้าวเป็นรู้หมดเหรอ
ติดไพ่
อุ้ยอีกแล้วภาพคุ้นๆนะ
อืม ติดไพ่อีกแล้ว เลือกเป็นเกงก้า อี เอ็กซ์ อีกตัวเลย
ครับผม
จากนั้นผมวิวัฒนาการเลยเป็นกิงก้า อี เอ็กซ์
ครับ
เล่นอะไรไม่ได้แล้วโจมตีเลยครับ Trick Step หนึ่งร้อยหกสิบ damage
ร้อยหกสิบไม่ตาย
ใช่แล้วก็ย้ายจี้ ให้ตัวนี้
<laughs> เอามาให้ตัวนี้เลยนะทุเรศทุรังที่สุด
ให้ตัวนี้เดี๋ยวตีได้
อ๋อ
ให้ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ก็ตีได้นะเสียบอีกทีหนึ่งอ่ะ
เอาเลย
<laughs>
จากนั้นผมจบเธอเลยครับ
เข้า turn จั่วการ์ดครับทำไมทำงี้วะ <laughs> แล้วถ้าผมแปะปุ๊บผมก็เจ็บอีกยี่สิบ
<laughs> ใหญ่ ใช่
ร้อยหกสิบร้อยสองร้อย
เจ็บสี่สิบ
ทำไมสี่สิบอ่ะ
มีสองตัว
ร้อยหกสิบบวกสี่สิบเท่าไหร่สองร้อยยัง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 
สองร้อยยังยัง
ไหนๆก็ไหนๆละผมตีเด็กลูกเด็กเล็กแดงคุณไปเรื่อยๆแหละ
<laughs> อย่าเป็นคนแบบนั้น
เอาไหนดีอ่ะเอา ไม่เอาโหโหเอาโคชิกะหรือสื่อดีกว่าไหมโอ้แต่มือก็
โอ้โหนี่ใจร้ายที่สุดเลยนะ
มือก็ยังเหลือน้อยแล้วนะ
หนึ่งใบ
ผม
ที่คุณรู้อยู่แล้วด้วยมันคืออะไร
เป็นเจ้าเก่งกาเอ้ยเป็นหินเป็นบุญของไฮ
ใช่
โหไม่มีประโยชน์เลยไม่เป็นไรครับผมก็เล่นได้แค่นี้คำสั่งของบอสครับผม
โอ้ยบอสทุก turn
เอาเอาไปเอานิปะขึ้นมานี่แหละ
โอเค
จะฉีกกระจุยกันเนี่ยโหฉีก ฉีกกระจุย <laughs> ติดเลยครับผม
สี่สิบ damage นะ
สี่สิบจะกลายเป็นสองร้อยโอ้โหเจ็บ้
โอ ย
เจ็บเจ็บมีแต่ อี เอ็กซ์ ใช่ไหมผมติดไปด้วยให้มันตายพร้อมกับเจ้ากับนา <laughs> แล้วจากนั้นผมมือนี้ไม่มีอะไรแล้วอะโจมตีก่อนก็ได้ครับผม
<laughs>
ฉีกกระจุย
โอ
อีกร้อยห้กสิบ
ย
damage ครับผม
ตายแล้วตายอีก
ฉีกกันรัวๆหยิบมาครับการรางวัลหนึ่งใบ
<laughs> บิปปาบิดาลุ โอเคครับผมเอาเกงก้าเอขึ้นไป
ครับผม
เข้า turn จั่วเทพเทพจั่วเทพเทพฮะชึบ
ตัวอะไรอะ
เปปเปอร์ครับ
มีลูกอมไหมอะเด็กเนี้ย
ไม่มีอ๋อมีมีแต่ว่าไม่ไม่ใช้ก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ใช้เปปเปอร์เลยครับ
ครับผม
ไม่มี Nest Ball เลือกเป็น Devolution กับ Hyper Ball ครับ
Devolution
ใช่ครับ
ผมยังโตไม่ได้เลย
ผมผมต้องยอมเสียหินพงไพรอะสิ
อ๋อแล้วคุณมีของมาเสียบให้กดได้ด้วยเหรอ
มีมีปลา
อ๋อเนโอแลนด์โอเค
ใช่ ไม่เป็นไรเสียได้ช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่
ครับผม คุณคุ้มค่าครับ
Hyper Ball เลยครับ
ครับผม
ทิ้งสองใบครับ
อ่า
ดีโวกับหินพงไพรครับ
ครับ
หา Pokemon หนึ่งตัว เรเดียนฟูดินครับ
เอา เอาแย่แล้วเอา เอา อุ้ยโหดอันนี้โหดโหดจริงอุ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว
ผมลงเรเดียนฟูดินเลยครับ
ครับ
ใช้ความสามารถเลยครับเฮนสปูนเอามานี่มานี่
ครับผมเอาเอานี่มานี่แยก
ไม่ไม่เอาอันนู้นมาอันนี้
เอาเอาอย่างนี้อย่างนี้เหรอครับอ่ะ
อ่าถูกต้องอุ้ยหมดสภาพนี่
อ่า ใช่หมดสภาพ
เฮ้ยผมได้การรับมันสองใบเลยอ่ะ
อุ้ย เฮนสปูนโหด เดี๋ยวผมก็เอาอาร์ซิลขึ้นไปแล้วคุณก็ย้ายดับเบิลจีไปตัวอื่นผมก็แพ้เลยเพราะงั้นห้ามเอาขึ้นไป
ใช่
เอานี่ขึ้นไปแล้วผมจะหนียังไงเนี่ยเอานี่ขึ้นไปตายเลยนี่ก็ตาย อันนี้ก็ตายเหมือนกันเอานี้ขึ้นไปก็ได้ครับผมอ่ะเรเดียเชิญไหนขึ้นไปครับผม
โอเค อยากใช้แต่ว่ามือนี้เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
ตอนนั้นผมใช้โจมตีเลยครับ Trick Step นี่แน่หนึ่งร้อยหกสิบ damage
ไม่มีพลังงานไม่มีพลังงาน
ไม่ย้ายแล้วมัน
เฮ้ยนี่ร้อยหกสิบเป็น
หมดสภาพแล้ว
เรเดียชนะหมดสภาพครับผม
ได้การรางวัลหนึ่งใบหุ้ยเธอนี้ได้สามไพ่เฉย
โอ้โหโหดอ่ะ
อะไรครับ
ผมดันเจ้าอาร์ซิอุสวีสตาร์ขึ้นไปครับผมเขาเดินจั่วการ์ด
ครับ
มาเมื่อซ้าย ติดมิดเอเนจีอุ้ยติดมิดเอเนจีให้กับเจ้าอาร์ซิบีครับผม
อุ้ย อุ้ยอย่างงี้ไม่โดนผมย้ายจี้อะดิ
เฮ้ย ผมสู้ด้วยตัวนี้แหละ
โอ้โห
ผมเจ็บสี่สิบด้วยไหมเนี่ย
เจ็บเจ็บก็ติดจากมือไง
โอเคเจ็บสี่สิบโอเคครับผม นี่แหละผมก็ใช้ตัวนี้แหละเดี่ยวคุณว่าคุณจะตายแหละ
แย่แล้ว ผมย้ายจี้ไม่ได้แล้ว
จากนั้นผม ลง อาร์ซีบีครับผม
ครับ
มาที่ bench ก่อนแล้วจากนั้นผมผมซุกซ่อนในรังเลยครับมือตอนนี้เหมือนไม่มีมือ ซุกซ่อนในรังครับผมเอามือทั้งหมดกลับเข้าใต้กองครับผมแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
จนหนึ่งนะ
ชวบ ลงอีกตัวก็ได้อะมือหมดตาหน้าจั่วฟรี จั่ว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 โจมตีเลยครับผม Trinity Nova ครับผมร้อยแปดสิบ damage แล้วนำพลังงานออกมานี่ผมติดอย่างนี้เลยไหม
มันไม่โดนย้ายแล้วจะไปติดใส่มันทำไม
เอาติดปุ๊บผมก็จะมีมีจี้รัวๆไงไม่โดนย้ายรัวๆ ผมติดอย่างนี้ก็ได้ครับผมสามใบ อย่างนี้ดีกว่า อาโอเคโอเค
โอ่เค
ผ่านเลยมือหมดด้วย
เข้า turn จวนหนึ่งอุ้ยผมโจลูกอมด้วยอะ
จะโวไหมติดจี้ทีเจ็บหกสิบเลยนะ มันมันไม่มันไม่ตลกกันนะ
ไม่ต้องติดหรอกมั้งจี้เต็มบอร์ดแล้ว Hyper Ball เลย
ครับผม
ยิงการ์ดไปมือสองใบนี่ไงไม่โตด้วย
อุ้ยคุณอย่ามาแบบคอนป๊อปแปะใส่นี่แล้วก็ย้ายนี่นะอันนี้ไม่เอานะ อันนี้คือแบบ อันนี้คือฮานะ
คุณรู้อะไรไปหมดเลยวะ
ผมตัดคลิปเลยอะยอมรวบเลยอะ
search เป็นเนโอแลนด์วีมาเลย
ครับผมได้ที่ไหนอะ
ฮะ
ได้อ๋อ Hyper Ball มาเคเคเค
Hyper Ball Hyper Ball แล้วผมก็ลงเนโอแลนด์วีเลยครับใช้ความสามารถลูมินัสชาย search การ์ด support หนึ่งใบขึ้นมือ
คุณคุณนะคุณคุณนะ ใส่สองใบเลยเหรอ
ใส่สามใบ
ใส่สามเลยเหรอ เอา เอามิดขึ้นมือ
ใช่
ผมไม่ต้องตีกันแล้ววันนี้ ไม่เป็นไรผมติดตรงนี้ได้ไงผมติดตรงนี้ได้
support เลยครับ
โอ้โห
เสน่ห์ของซากิเอามิดขึ้นมือไป
ขึ้นมือครับผมแปะเพิ่มได้ไหม
ไม่มีพลังงาน
อ๋อโอเค
ก็ไม่แปะก็แค่ยกขึ้นมือไปเลย
อ่า
โจมตีเลย Trick Step ร้อยหกสิบ damage นี่
จะกลายเป็นสองร้อย damage ครับผม
อ่าเอาจะกลายเป็นสองร้อย damage โอเค
อ่า
แล้วก็ผมย้าย
ย้าย ย้ายไปไหนดีคุณ
ย้ายไปโฮชิกะริสึจะได้หนีได้จะได้หนีได้เออ
โอ เคโอ้ยหนีได้กันทุกตัวเลยอ่ะว้ายดี
ผ่านเลยครับ
เขาเดี๋ยวผมจั่วการ์ดครับติดติด ติด มิดเอเนจีครับผม
เจ็บสี่สิบ damage คำสาปกัดกินนี่ไงแค่ติดพลังงานก็โดนคำสาปแล้ว
ผมจั่วได้ใบนี้มา ใบด่าง อี เอ็กซ์ ครับผมอืมยังตีได้อยู่อ่าเมื่อลงมาครับผมและพิดวเนียครับผมสามารถอ่าเมื่อการ์ดใบนี้ลงมาที่
เฮ้ย โอ้
bench ครับผมผมสามารถกระโดดขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ได้เลย
จบโมอีกแล้ว
อ่าแล้วผมก็สามารถนำพลังงานกี่ใบก็ได้มาติดให้กับตัวมันครับผมจากใน bench เนี่ยนี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่คุณคุณเข้ามา <laughs> ดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อนคุณผมย้ายคิดว่าคุณย้ายจี้ได้คนเดียวใช่ไหม
เฮ้ยโจโกงอีกแล้ว
โจโหดผมใช้โฮชิกะริสึได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องต้องมีมือให้เก็บใช่
มือหมด บ้าเอ้ยแล้วผมจะทำไงให้มีมือทำอย่างเงี้ย
เอาแล้วเก่งก้าตัวหน้าผมหมดสภาพเฉย
เอาไปดิ Prison Age ครับผมร้อยแปดสิบ damage turn ถัดไปผมจะใช้ท่าต่อสู้นี้ไม่ได้ครับผม
อ่ะหมดสภาพครับ
เฮ้ยเหลือหนึ่งไพ่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
นี่แน่หยิบสองไพ่หยิบสองไพ่โหเมื่อกี้พูดอะไรนะแบ็กซิมัมเมลใช่ไหมแบ็กซิมัมเมล
<laughs> ผมแย่แล้วเข้า turn จกการ์ดหนึ่งใบอุ้ย
เอาอะไรมาแย่อะเอาคุยอะไรอะ
จดจดได้น่าจะโมอ่ะใช้น่าจะโมเลย
โอเคโอเคโอเคคุณไม่ใช้ผมก็ใช้อยู่ดี
<laughs>
มันเหลือมือใบเดียวกันอีกแล้วเหรอ
ผมจดสองใบ
ผมจั่วใบเดียว
ไม่มีพลังงานผมต้องจดหาพลังงานไม่งั้นผมตีไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
จดหนึ่งเลยนะ
โอ้เฮ้ยนี่ไงย้ายเม็ดสองเม็ด
ใช้
ย้ายงี้หมดสภาพเลยนะครับคุณ
ให้ผมย้ายไหมล่ะ <laughs> ซุกซ่อนในรัง
ครับผม
วัดกันไปเลย
หาจี้
หาจี้
หาพลังงาน
หาชึบ
อาเชฟ จั่ว
ไม่ใช่
โอ้ยสบายสบาย
แต่ว่าเป็นอันนี้
โอ้เอา
<laughs> ผ่านไปก่อนก็ได้
เข้าเถอะจั่วการ์ดครับผมแต่ผมเป็นพลังงานนะสิ
จะ เอ้ยแต่ตีไม่ได้นะเธอนี้
เออ
มันตี turn เว้น turn ไงคุณลืมอะไรหรือเปล่า
แต่ผมก็ทำอย่างเงี้ยแหละเพราะงั้นผมก็ตี
เจ็บนะตีจี้เจ็บยี่สิบนะ
วิแล้วผมจะโดนตีทีเดียวตายเลยเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
ก็ผมสี่สิบแล้วคุณตีร้อยหกสิบ
ไม่มีตัวเดียว
อ๋อเมลเดียวต้องอย่างเงี้ยแหละครับมือมันไม่มีอะไรเลย ผมเจ็บยี่สิบ damage ครับผมไม่คุณรอผมก็ได้นะมาแข่งกันโฮชิกะริสึดีกว่า กลับเข้าไป <laughs> จัวหนึ่งชุบติดพลังงานไปแล้วผมโจมไม่ได้
ตีไม่ได้
ผ่านครับ
เอาแล้ว
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
จวนหนึ่งสิ ไม่ดีเลย
วัดกันไปวัดกันไปคุณ
แย่แล้วแย่แล้วเราจะต้องทำยังไงเราจบไม่ได้จี้อ่ะ
โฮชิกะริสึกันไป
โฮชิกะริสึ เมื่อกี้ผมลืมด้วยผมย้าย damage
โอเค ผมบอกแล้ว
จวนหนึ่งอุ้ยจดได้จี้
เฮ้ยติดดิ
แต่ใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จั่วไห
ตาหน้าคุณตาหน้าคุณตาหน้าโดนผมก่อนร้อยแปดสิบ damage แล้วกันนะ
งั้นผมย้ายไปก่อนเลย
เฮ้ยโอ
เรเดียนฟูดิน
้ครับผม
เพนสปูน
ได้ครับ
ผมผ่านก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเข้า turn ผม จั่วการ์ดครับผม
บอสหรือเปล่าบอสตีมือนะใช้ไปสองใบแล้วนะยังใช้อีกเหรอ
ติดติดโหยัง
ติดเจ็บอีกยี่สิบนะ
ติดผมหาบอสก่อน
เฮ้ย
ยี่สิบโฮชิกะริสึครับผมได้คำสั่งบอสมาผมน่าจะชนะเลย
ใช่
ไม่ใช่น่าจะผมชนะเลยจั่ว
ชนะเลย ได้ไหม
เล่นบอล ตาหน้าแล้วกัน
ตีมาเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ damage ครับผม Prism Age โอ้โหผ่านแล้วครับ
เออ เข้า turn จั่ว ไม่ได้เธอเมื่อกี้
<laughs> ได้เธอนี้ก็นิ่งๆมาแล้วเนาะ
อ่ะติดพลังงาน
อ่ะติดครับผม
ผมชนะแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่ฟูดิน
อ้าว
นะไม่ยี่สิบ
ก็เป็นหกสิบ
อ่าแล้วผมตีอีกร้อยหกสิบเป็นเท่าไหร่
เป็นสองร้อยยี่สิบอ่า
สองร้อยยี่สิบ อ่ะก็จบแล้วนี่
เฮ้ยคุณพื้นฐานเปล่าเนี่ยตีไม่ได้
โอ้โห เอาอะไรมาพื้นฐาน
เอาเลย เรื่องของคุณ
เอาผม ตีเลยครับ
ครับผม
คลิกสเต็ปร้อยหกสิบ damage
ร้อยหกสิบ damage ครับผม
อันนี้มีหกสิบรวมเป็นสองร้อยยี่สิบ
อ่า
ต้านมืดไหมไม่ต้าน
ไม่ต้าน โดนเต็มเต็มสองร้อยยี่สิบครับผม ใบด่างเหล็กหมดไหม หมด
หมดหมดหมดพอดีหมดพอดี
หมดสภาพครับผม
ผมได้การ์ดแล้วมันสองใบสุดท้าย
เราใจอะระทึกใจระทึกใจ
เออแต่ตั้งไม่ได้ไงมันอยู่นี่
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
โอ้โหอีกไกล
จะ <laughs> จะได้วิวัฒนาการไหมโอ้โห อยู่นี่โอเค
โอ้ยนี่
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ นี่ก็เป็น deck
เก่งก้า
เกงก้า อี เอ็กซ์
ใช่ เด็กป่วน เด็กป่วน
ปวดมาก
ใช่ คือตัวเด็กเขาก็แบบว่าเล่นสนุกมาก คือถ้าโจมตีความสามารถเขาปั่นป่วนดี
ครับผม อ่า เป็น deck ที่ไว้เล่นกับเฮฮากับเพื่อนแต่เพื่อนหัวร้อนแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ เพื่อนหัวเราะ ถ้าไม่จั่วได้ใบด่างช็อตนั้นนี่ผมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เอที่จั่วโกงทุกคลิปจริงๆว่ะ
ที่นั่งโหด ที่นั่งโหด
ครับ ตัวนี้ก็เป็น structure ก็คือจะเป็นเจ้าเกงก้า อี เอ็กซ์ สามใบเลยมี Ghost สองใบ
ครับผม Ghost อ๋อ Ghost
Ghost
Ghost สองใบ
อืมสองใบ
มี Ghost
มี Ghost สี่ใบ
สี่ใบ <laughs> คุณเริ่มก่อนนะ
ไม่น่าเริ่มเลย แล้วก็เป็นเจ้าของจั่วชุดนี้ครับบีดารุโฮชิกะริสึนี่เก่งมาก
เบียรุ คอมโบ คอมบิคู่กัน
ใช่ครับแล้วก็มีนิวเลนอ่ะของสามัญแหละ
อืม
แล้วด้วยความที่ deck เรามันมีการวาง damage ครับ Radiant เราเลยเล่นเป็น Radiant ฟูดิ
อ่า ย้ายเม็ด
ใช่
ย้ายเม็ด ทำ damage ที่ตัวในขาอืม
ใช่ช็อตนั้น ใช่ ช็อตนั้นที่ผมย้ายมาแล้วก็ได้ภัยเลยใช่ครับ
น็อกได้เลยใช่เก่งมาก
item ครับก็จะเป็นโพฟินสี่ใบเลยเพราะ deck เราเป็น deck ตั้งตัวเล็กแหละ
ครับผม
มี Hyper Ball จัดเต็มแบบมีภาชนะขุยปฐพีที่จั่วได้ตอนไม่มีมือนะฮะ แล้วไปถัดเธอถัดไปจั่วจี้โอ้โหได้ได้แต่คือก่อนง่ายไปแล้ว
<laughs> โอ้ เป็นไอแมทที่แบบเราจั่ววัดกันแบบ turn ต่อ turn จริงๆนะ
ใช่เล่นกันมือหมดทั้งคู่อ่ามี
มือหมด
Crash Hammer ค้อนแดง
ครับผมโอ้โห โดนด้วยนะ
ทอยออกหัวด้วย ใช่
โดนด้วยนะ จุก จุกมาก
ใช่ครับ แล้วก็สับเปลี่ยนสองไม้แล้วก็ลูกอมใช้ไม่เยอะเพราะว่าเราเป็นใช้ machine ท่าต่อสู้ Evolution นั่นเองครับ
ครับผม อ่า
อ่ามี Devolution ด้วย เพราะนี่ก็มันวาง damage อยู่แล้ว
อ่า เผื่อแบบกระจายกระจายเอาเรเดียนยัดแยกแยกแยกแล้วก็ดีโวเอา
เซอร์ไพรส์ใช่ ใช่ครับอ่า item เป็นหินติดผนึกพงไพรเพราะเรามีเนโอแลนวีมาช่วยกด
ครับผม
star ได้
ครับผม
อ่า Catcher สามใบไปเลยสองเคาน์เตอร์หนึ่ง Prime Catcher
อ่าต่อสุด
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีสมุดบันทึกเพื่อนคาเมชั่นยอดของหลักสามัญแหละอ่า Stadium ก็เป็นใบป่วนอีกใบหนึ่งสำนักงานใหญ่โปเกมอนลีก
ๆ ครับผม ป่วน เกือบแล้วนะ
เกือบแล้วดีโจจี้จั่วได้แต่ละอย่างโอ้เหมือนไม่ได้กันอะ
<laughs>
support ครับ deck เรา item สวมใส่เยอะ item เป็นหลักยังไงก็ต้องเปปเปอร์แหละ
อ่า
จัดเต็มสี่ใบนี่เสน่ห์ของซากากิ
อันนี้เป็นของที่ปกติไม่ค่อยเห็นคนใส่กัน
ใช่ครับ ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าเจ้าเกงก้าเนี่ยมันใช้สองพลังงานเพราะฉะนั้นน่ะเราแทบจะไม่มีทางติดสองพลังงานใน
ครับผม
turn ได้เลย
อ่า
ซึ่งวิธีถ้าจะง่ายก็คืออาจจะต้องไปใช้ Dark Patch แต่นั่นหมายความเราต้องทิ้งพลังงานลงกองทิ้งอีก
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นซากากินี่แหละทำให้เราติดได้สองใบเลย ด้วยการได้ยกเข้าไปหนึ่งด้วย
ไม่ไม่ไม่คุณคุณจะมายกผมอย่างเดียวไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนั่นแหละคือแบบเป็นตัวแถม ถ้าได้ติดคือโอเค แต่จุดประสงค์ของใบนี้จริงๆคือเอามายก energy ของไอ้ฝ่ายไม่ให้ฝ่ายตียากขึ้น คิดสภาพดูตอนลิซดอนดิโดนกระจายจี้แล้วโดนยกจี้ก็แบบโอ้ย
โอ้ ไม่ลงกองทิ้งอ่ะ ลูปคันเบ็ดกลับเข้าไปไม่ได้ด้วย
<laughs> ลูปใช่
เออแล้วก็ของรีมือนันจโมครับ
นะครับผม
พลังงานมืดแปดใบนั่นเอง
น่าก็เป็นเด็กที่ป่วนป่วนมาก
ใช่เป็นเด็กเล่นพี่มองว่าสนุกนะ
อืม
เพื่อนสนุกด้วยหรือเปล่าอีกว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
<laughs> สนุกสนุกสนุกอยู่สนุกอยู่
เด็กเขาปั่นป่วนพอสมควรอ่า
เด็กเรามีบิดารุทั้งคู่แต่มือศูนย์ทั้งคู่
ไม่เข้าใจบิเดรุโดนตีหมดไง คุณตีนพิป้าเลยอ่ะ
คุณเริ่มก่อน คุณพูดคำเดิมคุณเริ่มก่อน
ครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเจ้าเกงก้า อี เอ็กซ์ นั่นเองครับ
มาใครที่ชอบเจ้าเก่งก้าแล้วมองหาเด็กอยู่ว่าจะเล่นยังไงก็แบบนี้เลยอ่า
ใช่ครับประมาณนี้อาจจะเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ครับ
ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้พี่เอสกับพี่ปิ้นก็ลาไปก่อนครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผม
ครับ
อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับมาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards Zeer rangsit ชั้นสองดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับหากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย